ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ชมรมอารยธรรมสกลนคร รู้สึกภาคภูมิใจมากครับที่วันนี้ท่านอาจารย์จัยนิต พรหมสาขา ณ สกลนคร เป็นไทยย่อแท้ๆนี่แหละครับ ที่ได้มาเข้าว่าภาษาบ้านเฮาว่ามากะบั้นกันอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันนี่ กับผมนี่โดยส่วนตัวนี่มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ จนทุกวันนี้นี่เพิ่นก็ยังซอยบ้านซอยเมืองอยู่ ผมก็เลยคิดกันได้ปรึกษากับอาจารย์สันสนธิบุญโยธยาน และกับผู้หลักผู้ใหญ่ในชมรมหลายคนว่า ถ้าหากคนสกลนครบ่เห็นคุณค่าของคนสกลนครที่อยู่อ้อมข้างอ้อมแอวเฮาเฮาสิไปเห็นคุณค่าของไผ เฮาสิเห็นขี้ดีกว่าใส่ซะบ่ถ้าเจ็บเป็นเอ็นอ่อนมาคนข้างเฮาในไหนสิซอยเหลือเฮา ก็เลยขออนุญาตขอเวลาท่านอาจารย์จัยนิตมาสอบถามประวัติเพิ่นจักเล็กจักหน่อยมื้อนี้เฮาอาจสิใช้ภาษาย่อแน่ภาษาภาคกลางเลยเนาะเพราะว่าคนเบิ่งของเฮามันหลาย
อ่า
ที่จริงผมก็อยากใช้ภาษาเยอรมันกับฝรั่งเศสญาติพี่น้องบ่เข้าใจก็เลยเอาสองภาษานี่แหละเนาะ
เนาะครับ
เออครับ อัน ท่านอาจารย์จัยนิต พรหมสาขา ณ สกลนครนี่นามสกุลก็เป็นนามสกุลของเสื้อสายเจ้าคุณจันทร์แม่นบ่ครับ
ครับครับคุณจันทร์ครับ
พญาประจันตประเทศธานีเนาะอันลำดับได้บ่ครับว่าสายตระกูลเป็นแนวใด
ครับ โอสายตระกูลมันมีคนแรก และคนที่สองผมอยู่ในตระกูลของคนที่สอง
อือฮึ
คนที่สามอีกชุดหนึ่ง
อืม
ก็ได้เป็น ชุดที่สองในสายปิด
อืม อืม
ซื้อซื้อเล่นเป็นว่าปิด
อื
ผมอยู่ในสายนี้
มครับ อืม สายสกุลของ อันท่านอาจารย์จัยนิตนี่ชื่อชื่อเล่นว่าชื่อตู้แม่นบ่ครับโอ
ครับถูกครับ
้ มันคือกระตู้บ่เขาจะ
บอกบอกป่านนั้น
หาเฮ็ดได้เขาชื่อตั้งชื่อตู้ซะ
พ่อแม่ก็คิดว่ามันเรียบร้อย
โอ
มันบ่ดื้อ้บ่ซน
เหมือนตัวตุ๊ตูอยู่ในกระบัง
เออ เป็นทำนองนั้นแหละ
เออผมชื่อตุ้ยไร
เออ
แสดงว่า
ตัวตัวต่อตัวต่อ
ครับคนโตโตนั้นหน้าตาดีทุกคนเนาะ
โอ้ก็อยากว่าจังซั่นนะ
เสียงกับไพเราะได้
อืม
ผมก็ลำบากใจอยู่อันเรื่องความหล่อเนี่ยมันเรื่องธรรมชาติเนาะไอ้เนาะ
มัน บุญกรรมกรรมแต่งมั้ง
<laughs> ไอ้อัน สายสกุลของพี่ตู่นี่เป็น เป็น
สายที่สอง
สายที่สายที่สองเนาะ
ครับสายที่สองสายปิด
อืม อืมครับ อันพ่อแม่อันอันปู่ชื่ออย่างก็ปู่
ปู่ ชื่อ
ขุน
กำนันข่วงเป็นกำนันคนแรกที่มีกำนัน
กำนันควง ในเมืองสกลเนี่ย
ในเมืองสกลนครคือในประเทศไทยเนี่ยสมัยรัชกาลที่ห้าเป็น มีการปกครองแบบ เทศาภิบาลเนี่ย
ครับผม
มันจะมีกำนันมีอย่างต่างๆ
อืม
พอดีปู่ผมก็เลยได้เป็นกำนันคนแรกหรือตำแหน่งเพิ่นก็คือขุนเชิงชุมพิทักษ์
เฮือนเราอยู่ไส
อยู่แถวๆวัดโพไซ
โอ้ที่ว่าเฮือนไม้หลังใหญ่ๆ
เงินไม้หลังเก่าๆนั่นแหละเงินตึกนั่น
โอ้ผมเคยโอ้ยผมเคยไปกินไปหยังกับอันนิดหน่อยอยู่เพิ่นเฮ็ดขนมน้ำชากาแฟอยู่
อ่า อ่านั่นแหละ
อ๋อครับครับอันนั้นคือเฮือนของคุณปู่
ปู่
คุณตาเด็กชื่อหยัง
คุณคุณตาคือตาเพ็ง
อยู่ไส
ตาเพ็งอยู่ใน ในไอ้คุ้มมัน วัด อันนั้นนอวัด
สีชมพู
ตลาดศรีคูเมือง
โอ
อ่าแถวๆนั้นแหละอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับตลาดศรีคูเมืองอ่ะตะกี้
้ อืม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  อยู่แถวตลาดสีคุณเมือง
ครับ
คุ้มนั้นนี่เท่าที่ผมไปสืบเบิ่งเดี๋ยวนี้เว้าง่ายๆก็คือถ้าเปรียบเทียบกรุงเทพก็คือสยามสแควร์บ่ครับ
เออ
แปลว่าเซ็นเตอร์พอยต์
โอ้เส้นเส้นเส้นทางนั้นน่ะแต่สมัยตะกี้เป็นเส้นเอกทางเอก อ่าเส้นวัดโพไซ
ธุรกิจการค้าสิอยู่หั่น
ครับอยู่ทางนั้นเพราะว่าศาลากลางก็อยู่ที่สนามมิ่งเมือง
อืม อืม
อ่าอำเภอก็อยู่ติดๆเดียวกับไอ้ประมง
โอ
อ่าฉะนั้นเส้นทางนั้นจะเป็นเส้นทาง
้ ส่วนราชการ
ส่วนราชการ
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ก็จะตอนแรงๆก็สิแวะกันขึ้นไปซับพังทองเส้นนั้นเป็นเส้นเมนเจริญรุ่งเรืองเลย
อื มครับ อัน คุณคุณตาก็เป็นคนอยู่ในคุ้ม
ครับ
คุณปู่ก็คนอยู่ในคุ้ม
อยู่ในคุ้มใกล้ๆกัน
เว้าได้บอกว่าพี่ตู่นี่เป็นญ้อแท้ๆนี่แหละ
ย่อแท้ๆเลยแหละครับ
เขามีคำนินทาคนญ้อที่เป็นผู้ชายบ่ครับ
นินทาแบบไหน
ผมได้ยินแต่เขาเว้าใส่สาวสาวญ้อเด้ เขาว่าสาวญ้อเอ่อสาวสกลก้นตรงเขาว่า
โอ้โอ้อันนั้น อันนั้น
<laughs> แต่ว่าอันอันหนุ่มสกลแล้วหน้าตาดีก็ว่าเป็นแนวนั้นอะไรบ่
เออ เป็นแนวนั้นแหละครับคืออ่าคือเราเคยฟังจากคนภายนอกเขาบอกว่าคนสกลนครนะนะเป็นคนที่สวยโดยเฉพาะผิวพรรณ
อืม
ผิวพรรณหน้าตาเนี่ยสี
อืม
สีขาวนวล มันเป็น สังเกตเบิ่งเนี่ยเพราะสมัยตะกี้มันน้ำประปา มันกับบ่ค่อยอันนั้นปานใดแม่นบ่ล่ะคือ
เป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์อยู่
อ่าเฮามันถกมันยากเนี่ยสักหน่อย เฮาก็ใส่น้ำสร้าง น้ำสร้างเนี่ยมันเป็นน้ำที่
บริสุทธิ์เนาะ
บริสุทธิ์แล้วมันเป็นน้ำที่ใสมันเป็นมัน
น้ำสะอาด
มันเป็นด่างบ่หรือเป็นก้นผมก็บ่แน่ใจอันนี้คือคือหมายว่าถ้าอาบแล้วเนี่ยมันใส
ผิวพรรณดี
มันขาวผิวพรรณดี แต่ว่าถ้าไปอาบนะแบบน้ำเค็มนี่มันสิคล้ำ
อืม อยากดำเนาะ
มันสิดำฉะนั้นนี่แถบแถบแถวซับพังทองแถว
อ่า
วัดธาตุแถวตลาดศรีคูเมืองหรือวัดโพไซเนี่ยมันเป็นน้ำซับไง
อืม
มันจะไหลลงมามันเป็นน้ำที่ใสสะอาดเลยครับ
พี่ตู่นี่เป็นคนญ้อแท้ๆบ่ได้มีเสื้อแซงอื่นปนแต่ถ้าเว้าอหลีฮะอันไทเฮานี่ก็มาจากเมืองมหาไซกองแก้วพุ่นล่ะว่า
ครับ
อัน
ภูนากระแดง
โพวานากระแดงอ่าเออ
มาจากของ ภูวานากระแดง
เอาว่าตัดตอนมาเอาช่วงนี้ซะคือสายของพี่ตู่นี่เป็นลูกหลานเจ้าเมืองนักปกครอง
ครับ ครับ
อ่าเป็นชัดเจนอันนี้อันพี่ตู่เรียนจบอยู่ไส
โอ้ผมเรียนประถมอยู่อันอ่าโรงเรียนเชิงชุม
จบเชิงชุม
อ่าเขาเรียกว่าสนสอง
บ่อันโรงเรียนอันดอกบัวนี่บ่
บ่ครับดอกบัวที่หลังที่หลังเชิงชุมจะเป็นโรงเรียนอ่าใหญ่สมัยตะกี้
คนละอัน อ๋อ อืม ครูใหญ่เด้จื้ออยู่บ่
ควบพรหมสาขาณสกลนคร
โอ้โอ้เป็นพี่น้องกัน
แล้ว เป็นพี่น้องกันแล้วก็อาจารย์อาคมนะอาคมพรหมสาขานะอ่า
อ๋อเป็น โอ้ที่เพิ่นเป็นเสรีไทยนะ
ครับ
อ๋อเป็นพี่น้องเนาะอันนี้ก็
พี่น้องหมดแหละครับ
คนสกลนครนี่มีเงาใหญ่ๆบ่กี่เงาได้ครับเอาว่าจบหันแล้วไปต่อสายมศสาม
โคตรเงาครับ โอ้พอดีพ่อพ่อย้ายไปอยู่ที่มหาสารคามก็เลยไปใหญ่ไปโตอยู่ที่สารคามไปเรียนอยู่สารคาม
เอ่อ จบมศสาม
ครับ
โรงเรียนหยังจื่อบ่
อ่าตอนเป็นเป็นโรงเรียนอ่าเรืองศิลป์วิทยาเดี๋ยวนี้เขายุบกิจการไปแล้ว
อื ม
เอ่อสมัยตะกี้นะ
อันจบมศสามแล้วไปสายบัด
ไปที่เกษตรกาฬสินธุ์
ได้เขาเชิญเขาเรียนบ่
โอ้ไปสอบนี่แล้ว
โอ้
เออไปสอบกับสมัยตะกี้กับคนก็ไปหลายคนสกลนครแถบๆนี่นครพนมมุกดาหารนี่อ่าร้อยเอ็ดสารคามเต็มอยู่แต่ว่าก็โชคดี
ได้ที่หนึ่ง ครับ เก เกษตรมันเห่ออะไรได้สักใบก่อน
ตอนนั้นดังมากเลยเกษตรเนี่ย
อืม
อ่าเกษตรนี่
ร้องเพลงเกษตรได้อยู่บ่
โอ้อยากลืมแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้เกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพีผมได้เกษตรครับ <laughs> แล้วได้เข้าเรียนเกษตรบ่
อ่า <laughs> เขาเรียนเกษตรครับสามปี
ปวชนี่จบเกษตรบ่
อ่าปวชจบเกษตร
เขาเรียกปวชหรือมศห้า
อันนั้นบ่งบ่ฮู้นำเขาแต่มันก็เหมือนกับสมัยแต่กี้มันมีสูงสุดคือมศสาม
เอ่อ
มศสามแล้วก็มอ่ามสี่มห้า
มห้า
สมัยแต่กี้
และต่อปีที่สาม
เออมันมันจะซับกันอยู่สมัยแต่
แสดงว่าอันเดียวกันคือผมก็มาเรียนที่โรงเรียนการช่างสกลนครได้ปีแรก
เออ เออ เออ
ปีที่สองเขาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทคนิคสกลนคร
เออเออเออ
ปีที่สามเขาเปลี่ยนเป็นวิทยาลัยเทคนิคสกลนครแต่อาจารย์บอกว่าซุมเจ้าน่ะเรียนน่ะได้ได้วุฒิมศสี่มศห้าส่วนปวชสามเนี่ยให้มศหก
เออ เออ เออ
ใบประกาศผมมีใบมีมศหกนะครับ
อืม
แต่ว่าเรียนหลายกว่าอันปกสสูงเออปปกสบ้านเฮาเรียกว่าปกสต้นเนาะแต่เฮาเรียนหลายกว่าเพราะความรู้เฮาต้องหนาแน่น
เออ อืม
อืม
เขาถึงให้สอบบรรจุครูได้ได
อ่ะมันก็ธรรมดาแล้ว
รุ่นพี่ตู้นี่สอบบรรจุครูได้หรือบ่
อ่าตอนนั้นคือเรียนเกษตรยังบ่ได้เพราะว่าถ้าถ้าได้ก็คืออ่าปวช
หมู่ผมนี่ อันผอไพบูลย์ นามสกุลไปสั่งว่าบอนี่ก็ได้ ผมเป็นคนติวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าสมมุติว่าสมสมัยตะกี้เนาะ
ครับ
ถ้าจะเป็นครูเนี่ยคุณต้องไปเรียนปปปป
หมู่
และสอบได้เลย
หมู่หมู่ผมสอบใช้วุฒิปวสสาม
อ่าอันนั้นก็ได้
สอบได้
อันนั้นได้คืออนุปริญญาไง
ก็เทียบกับปกส ต้นเนาะปกสต้นแต่บ่แล้วมันจะมาเรียนอันไอ้ปกสสูงใหม่นะจุมนี่
อ่า อ่า คือถ้าปกส เขาเพื่อนปกสเตี้ยสมัยตะกี้นั่นนะ
อืม อืมบ้านเฮาไทยบ้านห้องกัน
อ่าบ้านเฮาไทยบ้านเฮาก็เรียกเป็นปกสเตี้ย
ที่จริงเรียกว่าปกสต้นกับ
เออก็เท่าเดียวกับอัน
ปกสสูง
เออ
สสสองสเต็ปนี้
นั่นแหละก็คือมันเป็นลักษณะการศึกษาเป็นอย่างนั้นสมัย
พี่ตู้เรียนจบเกษตรแล้วไปเรียนไสต่อ
อ่าไปเรียน วิไลพละพละศึกษาที่เขาเปิดแห่งแรก
จากเกษตรพัดโดดไปพละเนี่ยได้ปะเนี่ย
เอาพอดีมันสอบเรียนต่อบ่ได้เพราะถูกแบล็คลิสต์ อืม
แบกลีดพี่สั่ง
แบล็คลิสต์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนั่นแหละ อ่าสมัยตะกี้มัน
ไปเดินขบวนบ่
สมัยตะกี้มันยังมีคอมมิวนิสต์อยู่ได้ เออยังมีพื้นที่สีแดงสีนั่นอยู่ได้ สมัยตะกี้นั่นนะแต่เขาก็ไม่ได้ไปถึงขนาดที่ไปลงลุยกับเขาแต่ว่าเกิดไปไล่
ล่างแห
อ่าล่างแหน้ำเขา
ไปไปไล่อันผู้ว่าบ่
ไปไล่ผู้ว่า
กาฬสินธุ์ แต่บ่ได้ไปน้ำเขาแบบว่าเป็นหัวโจกหรอวะ
บ่แม่นหัวโจก
หมู่มุ
แต่แต่มันก็อยู่ในระดับนั่นแหละ
หมู่ม่วนแล้วไปม่วนน้ำหมู่แนวนั้นบ่
หมู่ม่วนกับม่วนน้ำหมู่ในหัวโจกกันไง
บ่ได้บ่ได้คิดหยัง
บ่ได้คืนหยัง
โอ
แต่บังเอิญ
้
พอดีพวกอาจารย์เขามาสอบปากคำ หลังจากเดินกระบวนไล่เขาแล้วก็มาสอบปากคำ
อืม มันก็เลยมีรายชื่อ
พวกเทคนิคพวกเกษตรต่างๆรวมกันนะนะก็ครูบาอาจารย์เขาก็มาสอบสอบผมก็ฉลาดหน่อย ผมรู้ว่าเสียจังไหนก็เลย อ่า พยายามบ่ายเบี่ยงออกว่าผมไม่รู้ไม่ไม่ได้รับรู้ทราบทราบอะไรผมไปผมจะไปดูหนังแล้วก็ไปเห็นเพื่อนเพื่อนยืนอยู่ก็เลยไปเข้าไปดู
อืม
ก็เลยเป็นแบบนี้พอดีอาจารย์ก็เลยคัดออกเห็นไหม
อืม ที่จริงก็บ่ได้ถึงขั้นว่าเป็นแกนนำหยัง
บอกว่าถึงขนาดนั้น
หมู่ม่วนล่ะม่วนนำหมู่ซื่อๆแต่มันติดแบล็คลิสต์
อ่าก็ไป ไปไหนไปกัน แต่เบคลิส
ก็เลยต้องไป
แต่อาจารย์เขาก็บ่เชื่อหรอกเขาก็จะพูดอยู่ว่ามีไปยังไง
อ่า ก็เลยต้องไปเรียน
เออ เพื่อนผมก็ได้ออกจากโรงเรียนเนี่ยเขาไล่ออก
หลายคน
ต้องไปเรียนที่อื่นเป็นไงไป
ของพี่ตู้ก็เลยไปเรียนเกษตรเออไปเรียนพละ
เรียนพละเพราะว่าตอนนั้นสอบปวสบ่ได้
ไปเรียนพละอยู่ไส
อยู่สารคามเป็นรุ่นแรก
วิไลพละรุ่นที่หนึ่งบ่
รุ่นที่หนึ่ง
สารคามน่ะ
สารคาม
มีมีจักห้อง มีอยู่สองห้อง
เช้ากับบ่าย
อ่า
ห้องหนึ่งจักคน
คือเช้ากับบ่ายเนี่ยมันเรียนพร้อมๆกันบางบางวิชาก็เรียนร่วมกัน
อืม
เพราะครูอาจารย์มันมัน
<coughs> ครูกับจางกันน้อย
มันน้อย เพิ่งเพิ่งเริ่มเปิด
เป็นวิไลพละสารคามรุ่นที่หนึ่งบ่เนี่ย
รุ่นที่หนึ่งครับ
อ๋อเฉพาะจังออกแสงเนาะ พระรุ่นแรกมันก็ดังต่อ
<laughs>
<laughs> อัน เรียนจักปี
ผมเรียนสองปี
จบจบ
สองปีจบพร้อมกันครับไอ้
ได้วุฒิหยัง
ปวส ปกสสูง
ป ปกสสูงเอกพละศึกษา
ปกสสูง เอกพละศึกษาสุขะ
ผู้ใดเป็นครูใหญ่
โอส
อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่
ผอเนี่ยตอนนั้นเป็นผอเออเป็นอาจารย์ปรีดารอดโพธิ์ทอง
เป็นผอแล้ว ซึ่ง อธิบดีกรมพละเก่า
อธิบดีกรมพละนะ
เป็นเป็นผู้บริหารคนแรก
คนแรกเลยล่ะ
และก็เป็นลูกศิษย์ต้นของเราคนแรกรุ่นแรก
<laughs>
มู่กันทุกมื้อนี้อันอันเรียนสองห้องนี่จักคนจำได้บ่
อ่า สมมุติว่าแบบนี้ภาค
สี่
ปกติมันมีอยู่สองภาค อ่ามันก็มีอยู่สองห้อง ก็บ่หลายกับประมาณห้องละสามสิบห้าคนอย่างเงี้ย รวมทั้งหมดนะ
อืม บ่เกิน
ทั้งทั้งภาคปกติกับภาคสมทบนั่นนะ
บ่เกินเจ็ดสิบ
อ่าก็ประมาณเกือบร้อยนี่แหละแค่นี้แหละจำหน้าก็ได้หมด
ทุกมื้อนี่นั้นยังติดต่อกันอยู่บ่
ก็ติดต่อเนี่ยบ่ติดต่อเนี่ยบางคนมันก็ไปก่อนล่ะ
อันพี่อำนวยนิยมค้านี่แหละเอ้ยบ่แม่น
อำนวยประมาณ
อำนวยโกมินทรชาตินี่
ว่าเขารุ่นพี่
ยังรุ่นพี่บ่
รุ่นพี่นี่คือตอนนั้นพี่อำนวย แกจบปกส จบปกส แล้วแกไปเรียนต่อที่
มสว
อัมโมแมนเชียงใหม่
เชียงเชียงใหม่รุ่นที่หนึ่ง
วิทยาลัยพละเชียงใหม่รุ่นหนึ่งแล้วมาต่อมสวอยู่ที่
มหาวิทยาลัย ประสานมิตรเหรอ
กรมพละศึกษาสนามกีฬานั่นแหละ
อันนี้ก็เรื่องกันดีอันนี้ก็ได้
เขาก็เริ่มเปิดปริญญาตรีอ่า
เปิ้นเล่าประวัติให้ฟังอยู่แสดงว่าคนสกลนครก็เป็นคนที่มีเรื่องการศึกษาเนี่ยบ่ธรรมดาได้นี่
ไม่ได้แพ้ใครนะคนสกลนครเนี่ย
ในประเทศไทยนี่นะครับ
อ่า
อันหลังจากจบแล้วอัน จบปกสสูง
ครับ
ไปเรียนไสต่อบ่
ไปสอบแต่มันต่อบ่ได้
ไปสอบอยู่ไส
สอบอยู่หนึ่งประสานมิตรแล้วก็มสว
ตกทั้งสอง
ตกทั้งสองถูกแบ็คลิสต์
บ่แม่น แบ็คลิสต์คือเก่า
คือเก่า
ที่จริงความรู้น่าจะทำได้อยู่เนาะ
มันกับบ่แน่ใจนะว่านั่นดูเฮากับบ่อยากว่าตัวเองถือว่า
แต่ แต่ถือว่าถึกแบ็คลิสต์
ถึงแบ็คลิสต์ก็จบอืม
แล้วไปเสีย
แล้วไปเพราะว่าแล้วเขามาเพลงกว้างอยู่ปีสองปีก็มาสอบได้อยู่ที่สกล
พี่ตู่มาสอบบรรจุครูอยู่ไส
อยู่ศาลากลางนี่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนี่แหละ
จื่อปีพศเท่าใด
อ่าสองศูนย์
สองห้าสองศูนย์
ครับ
ยังทันหลวงปู่ฟั่นอยู่นะฮะ
อ่าหลวงปู่ฝั้นนี่กำลังดังดังมากๆเลยแต่ว่า
กันในหลวงเสด็จมากราบเพิ่นอยู่ประจำเลย
อ่าแต่แต่ว่าผม ผมบ่ได้อัน เจอเพิ่นเพราะผมมีเวลาคือไปยากมายากเขาบ่ยังบ่เข้าใจตอนนั้น
อ่า
กับตอนนั้นพอดีบรรจุไปสอนอยู่ที่สว่างศึกษา
ผู้ใดเป็นอันผู้ว่าจำได้บ่
สายสิทธิ์พรแก้ว
ผู้ว่าชัยสิทธิ์บ่โอ้ผมจำเพิ่นได้ดีได้
ครับ เออจำ
ผมได้ผมได้รางวัลนำเพิ่นได้
เออ
ได้รางวัลนักเรียนอันดีเด่นของวิทยาลัยเทคนิคได้ผมอ่ะ
เออเพราะว่าผู้ว่าสายสิทธิ์สอนแก้วนี่ที่เอกลักษณ์ของแกคือแกเป็นคนหัวล้านซะใหญ่พระ
อ่าครับ แต่เพิ่นเป็นคนจริงจังมากนะ
จริงจังนักเลง
ผมจำผมจำคำพูดเพิ่นได้ได้
เออ
คือผมไปรับรางวัล
อืม
คือคัดเลือกมาหนนะแล้วเราไปรับรางวัลเอ่อทีนี้พอได้รางวัลเพิ่นเลยว่าว่า
อืม
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
อ่า
ผมได้รางวัลได้ผมเด็กเรียนทุนได้
เพราะตอนนั้นแกมีทั้งลูกชายและลูกสาวนะ
อ่าอ่าครับ
อ่าสายสิทธิ์พรแก้ว
ไอ้พี่ตู่ไอ้ไอ้บรรจุสอบบรรจุครูพละแม่นบ่
ครับ
อยู่อยู่อำเภอใดอยู่โรงเรียนใด
เอ๊ะพระ ทีแรกทีแรกล่ะลงสกุละ
อ่า
แต่บังเอิญมัน
มีเหตุการณ์บางอย่าง
เหตุการณ์บางอย่างที่เขาว่าบ่ได้นะ
เอ่อก็เลย
ก็เลยไปเปลี่ยนไปลงสว่างศึกษา
สอบสอบเทื่อเดียวเป็นบ่
เสื้อเดียว
บ่ได้ใช้เส้นบ่
บ่ เพราะ ตอนนั้น ยังบ่รู้จักไผ แต่ผมจำได้ที่สอบสัมภาษณ์ผมมีอาจารย์สมบูรณ์ราชศิลา
อืม โอ
อาจารย์บุญธรรมกัลยาบาลเขานั่งเต็มอยู่
้ อันทั้งสองท่านนี่เป็นหมู่พ่อบ่
บ่อันนี้เป็นรุ่นลูกศิษย์ แต่เราบ่ได้คุ้นเคยเพราะว่าเราเป็นใหญ่อยู่ที่
อ๋อ
ที่มหาสารคาม
อ๋อแต่นั้นเพิ่นเพิ่นคือสิจำนามสกุลนี้ได้
แต่แต่เขาก็คงจะรู้ว่าเป็นลูกไผ
เพราะอันพ่อพ่ออันได้ทำงานอยู่ศาลากลางบ่
พ่อผมนั่น
ตำแหน่งอย่างของคุณพ่อ
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด
อ๋อ
ก็เป็นเกี่ยว
เพิ่นเพิ่นทำงานด้านใด
อ่าเรื่องการศึกษานี่แหละออกตรวจ
อืม
โรงเรียนต่างๆเนี่ยต่างๆทั้งหมด
คือเป็นถ้าบ้านเฮา
คล้ายๆกับเหมือนกับศึกษานิเทศนี่แหละ
แต่แต่ตอนนั้นยังบ่มีตำแหน่งนี้
ยังบ่มีครับ
แต่
เพิ่งเขาประกาศตอนใดๆนี่บอกกี่ปีนี่ได้
อันศึกษานิเทศนี่
ศึกษาศึกษาศึกษานิเทศ
แสดงว่า พี่ตู่นี่ตำแหน่งสุดท้ายก็มาเป็นศึกษานิเทศคือพ่อแม่นบ่
ก็คือกันเลยเหมือนกับพ่อเลย
เออแต่ซีใหญ่กว่า
มันก็ตามยุคตามสมัยมัน
<laughs> เออ
บอกว่ากัน
ไปอยู่อัน สว่างแดนดินได้ยินข่าวว่าไปทำวีรกรรมขนาดบ่ อันพวกห้ายอบ่
โอ้ก็มีหมดนั่นแหละ
แม่หยังในห้ายอ
ห้ายอก็คือพวกผมยาว กางเกงยีนเสื้อยืด รองเท้าแตะยางนันยางเนี่ย
รองเท้ายาง สะพายย่าม
สะพายย่าม
อันนี้ติดมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนพละบ่
ห้ายอ
หรือนักเรียนเกษตร
เกษตร
มันเท่บ่ตอนนั้น
ก็ โอ้มันโคตรเท่เลยใครได้เรียนเกษตรนี่ดัง แต่พูดง่ายๆสมัยแต่กี้เป็นวัยรุ่นหมายความว่าถ้าเรียนเกษตรนี่จีบสาวครูได้สบายเลย
เออยืย
อ่ามันเป็นอย่างสั้นจริงๆเลย
<laughs> อ่ะเธอ
เออ มันเท่มันใส่ชุดยีนเหมือนกับทุกพวกเราใส่ชุดยีนทุกมื้อนี่แหละ
พูด อะไร อ่า
มันแบบออกลูกทุ่งคาวบอยแบบ
บัดไปทำงานเป็นครูเลยเดี๋ยวมันมันมันบ่น่าจะเป็นครูได้ได้แต่งเครื่องแบบกับพิษแล้วได้นี่
โอ้แต่แต่ง คือตอนนั้นมันมันมีกางเกงยืดอ่าวอร์มกางเกงวอร์มสมัยนี้คือคือครูพละเขาต้องใส่
โอ้โอ้ครูพละใส่กางเกงวอร์มได้เออเออ
ใส่เกงวอร์ม แล้วก็เสื้อโปโลสอน
สอนเตะฟุตบอลสอนตะกร้อ
ทุกอย่างนะครับแล้วแต่ที่ที่มันจะเกิดขึ้นคือเราเรียนมาแบบนั้น
แล้วแต่ตารางตารางเพิ่นกำหนดให้
ตารางแล้วเขาจะจัด อ่ามอใดมอใดเรียนอย่างอย่างมันก็ไปตามสเต็ป
มีลีลาศ
ลีลาก็มีครับลีลานี่เขาบอกอย่างนี้นักเรียนพละศึกษาทุกคนจะต้องเต้นลีลาเป็น
เขามี อืม
ทุกคนต้องเรียนหนึ่งคอร์ส
อืม
ทีนี้บังเอิญมันก็เปิด ไปเรียนแบบนี้มันก็ชอบไง
อืม
มันก็ได้เต้นหลอกเต้นรำเลยทุกตลอดเลยเนี่ย
เลยเลยคง
ก็เลยมันก็คล่องตัวเข้าใจเรื่อง
เข้าใจเรื่อง สังคม
สังคมเพราะว่าพละนี่ก็นึงให้ออกกำลังกายแล้วเข้าสังคมให้ได้
อ่า อ่าความหมายคืออย่างนั้น
มันมันก็เหมือนเหมือนกันกับพวกนักเรียนในร้อยนั่นแหละอันเดียวกันเพียงแต่ว่าของบริจาคปืน
อ๋อ ถึงบ่แปลกเนาะผมถึงเข้าสังคมได้เนาะเพราะว่าผมเรียนลีลาศครับ
เอาเรียเอาลีลานี่มันมันจะบ่งบอกเรื่องมารยาทในการไปโค้งผู้หญิงให้เกียรติผู้หญิงไหน
<laughs> ผมเรียนอยู่เทเวศพุ่นเด้ เออ โอ้ครับ อ่าพูดกับเขายังไงแตะเนื้อแตะตัวยังไงไหน
มันมันสอนไง ใช่ บ่แม่นสุ่มสี่สุ่มห้าเมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะปะไปเนี่ยบ่ได้ครับบ่ได้
เออ โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับงั้นงั้นพี่ตู่สอนอยู่อันโรงเรียนสว่างศึกษาเนาะเป็นครูพละคนแรกๆบ่
เสีย บอกครับก็มีรุ่นพี่อยู่ รุ่นพี่แต่ว่ามันมีน้อยบ่กี่คน
อืม แปลว่าหนึ่งใน
แต่แต่แต่ว่าเขาไม่ได้จบมาโดยตรงไม่ได้เป็นสายโดยตรงเพราะว่าสายพวกผมพอดีกำลังขยาย
อ๋อ เว้าได้บ่ว่าเจ้าของเป็นครูพละคนแรกที่จบมา ของโรงเรียนสว่างศึกษา
บอบอครับมีมีมีเพื่อนผมอยู่คนนึงเขาบรรจุก่อนผมคน
มีคนอื่นจบมาอยู่ แสดงว่า ท็อป top two top three
เออ
สองสามคนแรกว่าเถอะอืม
ครับ
อยู่สว่างศึกษาจักปี
สองปี
อ๋อ
ผมอยู่สองปีแล้วก็ปีที่สามก็มา
แล้ว ครูใหญ่บ่ฮ้ายบ่ซะอันไปอาจารย์ใหญ่บ่ฮ้ายบ่อัน
บ่แม่นอาจารย์ใหญ่แล้วผอนี่แหละเป็นผอล่ะ
เป็นผอแล้ว เห็นเห็นบอกว่าไอ้การแต่งเนื้อแต่งตัวนี่ถือถือไอ้ผู้ครูครูใหญ่อาอาท่านผอเรียกมาอันคุยอยู่เรื่อยบ่
คุยอยู่เรื่อยเพราะว่า อันเมา
อืม
เมาเสาร์อาทิตย์นะวันศุกร์เนี่ย
บ่ได้เมาในราชการแล้ววะ
ไม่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 อันนั้นไม่ได้เกี่ยวหน้าที่ก็คือหน้าที่แต่มันจะเมาข้างตอนที่
ศุกร์ตอนแลง
อ่ะมันเป็นแบบนี้แบบว่า วันศุกร์เนี่ย วันศุกร์กับไปกับหมู่กับหยังกับไป แถวบ้านนงบ้านนอกไปกินต้มไก่นี่นะกินเหล้ากินต้มไก่เขาส่วนไป
มันยาว
หมู่คู่ยังยังไปกับกินกันไปไปแบบนั้นแล้วเราบ่ได้กลับมาเพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมาเด้
โอ้
ทุกมื้อเช้าแลงเช้าแลงก็เที่ยวเอาแล้วก็วันศุกร์ก็ไปนำหมู่นำฝูงก็ตามประสาวัยรุ่นนั่นแหละ
ยาวเลย
มันก็ยาว
วันจันทร์
ยาวไปถึงวันจันทร์
เข้าลง
วันจันทร์ถึงได้มาเฮือน มาเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วจังไปไหม
ยังไปใหม่
มันละแห้ง
อ่ามันแห้งมันเนี่ยเนี่ยคือคือกินเหล้าพวกพวกกินเหล้าเนี่ยเขาสิฮู้ทางกัน
อืม แสดงว่าถูกอันอันอัน อันท่านผอสกิดอยู่เรื่อยแม่นบ่นี่
สะกิดอยู่เรื่อยเพราะว่าแต่งตัวบ่เรียบร้อย
จนได้ภาคทัน
จนได้ภาคทัน
จากยอมแพ้
และจึงยอมแพ้
เออ
อืม
แปลว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยผ่านมาโชกโชน
คือ มันก็เป็นประวัติศาสตร์ในตัวเราว่าเราไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อื ม
เข้าใจบอกมันตามภาษาวัยรุ่น
อืมอืมอืม
วัยรุ่นที่บรรจุใหม่มีงานมี
เฮ็ด
เงินกินเงินใช้
แปลว่าม่วนซื่นไปตามภาษา
ก็มันวัยรุ่นเนี่ยยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ปีแถวๆนี้
บ่ได้ โอ้ยเด็ก เด็กน้อยหากระจบเนาะแต่ว่า
เด็กน้อยหากระจบมันมีเงินเดือนกินเด้ผิดเนี่ยมันก็ไปล่ะ
พัด อืม
เออ
แล้วอัน อยู่หั่นสองปีเนาะ
ครับสองปี
แล้วเฮ็ดใดๆคือได้มาอยู่ในเมืองสกล
พอดีทางสำนักงานศึกษาท่านประเสริฐบุญเท้าเพิ่นเป็นศึกษาธิการจังหวัด แล้วท่านก็เลย มีคนหนึ่งเพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นสิขอพัก ก็เลยเขาเลยเสนอให้ผมผ่านจากอ่า อ่าอ่าผอ.วีรัตน์วิภาวินเพิ่นก็เลยอนุญาตโดยการขอของสายสิทธิ์พรแก้วผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม ท่านผู้ว่าสายสิทธิ์ขอ
เขียนลายเซ็นไปเลยทางนี้ให้ผมก็เลยมาทำงานของกรมพละเลย
อืม อืม ย้ายจากครูผู้สอน
ครับ
มาเป็นฝ่าย
บ่แม่นบ่แม่นย้ายเพียงแต่ว่ามาช่วยราชการ
มาช่วยราชการ
ในตำแหน่งของครูผู้สอนนั่นแหละแต่ว่าทำงานอยู่ที่สำนักงาน
อ๋อ อื
อ่าแต่ก่อนยังบ่มีศึกษานิเทศไหนเพราะว่าศึกษานิเทศเนี่ยมันมีอยู่แต่ก่อนของกรมสามัญเขาเป็นกรมสามัญ
ม ครับผม อืม ครับ
แล้วการการเปลี่ยนแปลงในครูประถม ครูประถมแต่ก่อนขึ้นที่มหาดไทย
ครับ
เอ่อแล้วก็โอนแยกออกจากมหาดไทยมาเป็นสำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาตินะ
อืม
เออเขาก็เลยเอาศึกษานิเทศของกรม กรมพละอาของกรมสามัญนี่ไปให้ประถม
อืม
แต่ก่อนประถมบ่มีศึกษานิเทศ
หมู่เรื่องกันสามคนที่ว่านิดๆนำกันในชื่อหยังแหน่อันที่ไปนำกันดีๆ สมัย
โอ้มันมีพวกนิดนี่ก็มีใจยนิด ก็มีวานิด อ่าแล้วก็มีมานิด
อันสามนิดนี่นะ
เออมันก็ไปเล่นไปกินมันก็มีหลายคนนั่นแหละ
แต่ว่าจำสามนิดสามนิดนี่ได้
สามนิดนี่คือพวกขอ
อันแก๊งแก๊งสามนิดนี่
ขอย้าย เป็นแก๊ง
<laughs> บ่ได้ย้ายจักคน
บนย้ายจากคน
เพราะเพราะว่ามีพฤติกรรมอัน
พฤติกรรม
อันที่ต้องควรปรับปรุง
เมา
เออเออต้องควรปรับปรุงบอกกับบ่ได้เมา
<laughs> เมาเมา
ควรปรับปรุงนิดหน่อย
เออ
ย้ายเข้ามาอยู่อั่นศึกษาธิการจังหวัดแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดเขาให้เฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดเวียกก็คืองานหลัก อันแรกก็คือของกรมพละศึกษามันเกี่ยวกับงานลูกเสือยุวะเนตรนารีแล้วก็รักษาดินแดนนี่แหละ อ่า
รดงรดอเอาหมดบ่
เอาเมื่อครับแล้วก็งานที่เจ้านายเป็นมอบหมายงานอื่นๆในในของสำนักงานศึกษาก็ทำงานตั้งแต่เป็น ภารโรง ไปถึงผอ
เฮ็ดคู่กัน
ทุกอัน
คนมันบ่หลาย
พิมพ์คนมันบ่หลายพิมพ์โด่งพิมพ์ดีดแล้วก็ไปโล
โลสับแกะ
สมัยตะกี้มันมันเครื่องโลเนาะมันโลโลก็โลหรือเป็นแผ่นออกมาอย่างก็เย็บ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 แล้วก็จดชื่อส่งถึงไปถึงไปส่งเองเอาทำทุกอย่างครับ
โลมือ คำ คำ
มันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ เรามีคุณค่าในการทำงาน นี่คือถ้าไปช่วยราชการต้องทำได้หมด อ่า
อันงานแบบนี้น่ะเป็นมาก่อนแล้วบ่
เป็นมาเป็นครับ
เป็นตั้งแต่อยู่โรงเรียนแล้ว
มันไม่อยู่โรงเรียนบ่เป็นพิมพ์ดีดก็ยังบ่เป็น อ่าเวลาออกข้อสอบนี่หมายก็ว่าเขาออกข้อสอบแล้วให้ให้เพื่อนเป็นผู้พิมพ์ให้ อ่าแต่ว่าเมื่อมาอยู่ในสำนักงานศึกษาแล้วช่วยราชการแล้วเนี่ย มันจำเป็นต้องพิมพ์เอง
คนบ่หลาย
คนบ่หลายแล้วก็ต้องจิ้ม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 ผมพิมพ์ดีดผมไม่ได้พิมพ์ตามรหัสไหน
จิ้มเอา
ผมพิมพ์มือจิ้มนี่ก็เร็ว มันคล่องแหละมันหู้แล้วมันสิไปทางใด
ถ้าผิดดีควิดป้าย
รีบไปไปเป็นจิ้มจิ้มไป
<laughs> อ่า
แล้วก็มีประสบการณ์ตรงที่
อืม
ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสเราทำงานไง ฉะนั้นพวกใดก็แล้วแต่เวลาไปทำงานเนี่ยผู้เจ้านายเลยเขามอบโอกาสให้และที่ทำ แล้วมันจะเป็นประสบการณ์ที่เราน่าพึงพอใจในการทำงานได้
อืม
บัดแล้วเวลาเกษียณออกไปก็จะไปเหตุเนี่ย
อืม
บ่ได้บ่ทัน